สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมอังคาร สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณผู้ชมครับปกติแล้วการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในประเด็นต่างๆเนี่ย ทางด้านของสถาบันที่เขาทำเนี่ยเขาก็จะทำอยู่แล้วตามหัวข้อในเวลานั้นๆถ้าหัวข้อไหนกำลังร้อนแรงส่วนใหญ่แล้วทางสถาบันก็จะหยิบยกขึ้นมาถามความเห็นของประชาชน และแน่นอนครับในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาทุกประเด็นของการเมืองไทยกำลังร้อนแรง ไล่มาตั้งแต่เรื่องของรัฐบาลจนมาถึงเรื่องของอธิปไตยเหนือดินแดนของประเทศไทย แต่สิ่งที่ร้อนที่สุดข้ามเดือนมาเลยนั่นก็คือกรณีคลิป เสียง สนทนาระหว่างแพทองธารชินวัตรและฮุนเซน หลังจากนั้นเองทุกคนในประเทศไทยดูเหมือนว่าจะกลับมาสนใจการเมืองและล่าสุดนี้นะครับทางด้านของนิด้าโพลได้ไปทำผลสำรวจการเมืองไทยไปต่อแบบไหนดี และน่าจะเป็นน้อยครั้งมากๆที่ผลสำรวจออกมาแทบจะเรียกว่า เอกฉันท์ไปทางเดียวเพราะนั้นเรามาคุยกันครับในแง่มุมของนักวิชาการว่ามองผลโพลแบบนี้เป็นอย่างไรและก้าวย่างต่อไปของการเมืองไทยจะเป็นอย่างไรผมอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุวิชาเป้าอารีผู้อำนวยการนิด้าโพลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้นครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
อขอบพระคุณมากอาจารย์ที่สละเวลามา
ครับผมครับ ครับ
แต่ก่อนที่ไปนิด้าโพลซึ่งจริงๆเนี่ย
ครับ
ผลโพลเนี่ยมันก็ไล่มาจากคลิปเสียงของแพทองธารกับฮุนเซน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เมื่อสักครู่ก่อนเข้ารายการอาจารย์ได้ดูข่าวสั้นหรือยังที่ทหารไทยกับเขมรยืนเผชิญหน้ากันอะ
ดู ดูผ่านๆนิดนึงยังไม่ยังไม่ดูรายละเอียดเลย
คือผู้หญิงเขมรคนหนึ่ง
ครับ
ขึ้นมาแล้วก็ล้ำเข้ามาตรงที่จุดที่เขาให้เปิดเข้ามาชมอะตรงตาเมือนทมอะ
อ่าอ่าอ่าครับ
แล้วก็ไปตะโกนแบบว่าเอ้ยทหารไทยมันลุกล้ำดินแดนไอ้ทหารเขมรก็วิ่งเข้ามาเป็นกองร้อยเจอทหารไทยผลักดันเอาไว้มึงถอยไปเดี๋ยวนี้
อืม
เหตุการณ์เป็นอย่างนี้อาจารย์นี่จะถือว่า ถ้าสมมุติมองในมุมของผู้ทำโพลนะแบบนี้จะมีผลกับคะแนนนิยมต่อไปอีกไหม
ผมว่า กรณีอย่างนี้นะ ถ้ายิ่งกระตุ้นอย่างนี้เรื่อยๆ แล้วฮุนเซนออกมาฉะทุกวัน แล้วรัฐบาลไทยก็ไม่ทำอะไรเลย นะครับ นั่งนิ่งๆ ตัวเป็นๆอยู่นั่นแหละ
อืม
นะครับ ผมว่าไม่มีทางที่คะแนนจะกระเตื้องขึ้นได้
ฮะ
นะลดลงหรือเปล่าเนี่ยผมไม่กล้าฟันธง แต่ว่ากระเตื้องขึ้นได้ยากมาก
ครับ
เพราะผมเคยพูดในหลายเวทีแล้วว่า ทางเดียวที่พรรคเพื่อไทยและนายกอุ๊งอิ๊งจะเอาคะแนนคืน ต้องเอาชนะฮุนเซนให้ได้เร็วที่สุดและไม่ว่าด้วยวิธีไหนก็ตาม
โอ้ คือ ต่อให้อาจารย์ไปถามประชาชนอย่างที่ว่าประชาชนก็จะตอบคล้ายๆอย่างนี้แหละ
เขาต้องการอย่างนี้ครับเขาต้องการให้จบได้แล้วที่ชายแดน
ต้องชนะเลย
ต้องชนะแล้วจบกันให้ได้จบให้ได้
นี่นี่นี่ภาพนี่นี่นี่ผู้หญิงชุดน้ำตาลคนนี้แหละอาจารย์เนี่ยเนี่ยผู้หญิงเขมรคนนี้ไปยืนตะโกน เนี่ย
อืม
เออคือหมายความว่าเขาต้องการให้ทางการไทยไล่มาตั้งแต่รัฐบาลกองทัพชนะในทุกมิติเลยไหมตั้งแต่การผลักดันหรือถ้าจะมีการปะทะก็ต้องชนะรวมไปถึงเศรษฐกิจปิดน้ำปิดไฟตัดเน็ตอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ครับ ทุกอย่างรวมทั้งทางการทูตด้วยเพราะทุกวันนี้ทางการทูตแพ้หมดเลยผมยังจำชื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศไทยไม่ได้เลย
อืมอ่าอ่าอ่าคือการตอบของประชาชนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นเปอร์เซ็นต์อย่างที่ว่าถูกไหมเวลาเขาตอบเนี่ยเขาจะพูดมาด้วยไหมว่าอ๋อที่ตอบอย่างนี้ก็เพราะอย่างนี้เขาแบบมีอารมณ์ตามมาด้วยไหม
เออเราเราไม่ถามแต่ก็จะมีบางคนแล้วบ่นๆมาบ้างอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เราไม่ถามเราก็ไม่ใส่มาในนี้นะครับ
อืมอืมอืม ฮะ อ่า อย่างเช่นการสำรวจล่าสุดเนี่ยนะที่ฮือฮามากเลยอันนี้ตามวิชาการก่อนก็คือการเมืองไทยไปต่อแบบไหนดี ข้อที่หนึ่งความคิดเห็นของประชาชนต่อสถานการณ์ทางการเมืองไทยในปัจจุบันโอ้โห
อืม
คือเขาเรียกว่าตัวเลือกเนี่ยเราเป็นคนให้เขาเลือกไหมอาจารย์
ใช่ครับเราเราตั้งเราตั้งให้เขาเลือกแล้วเราก็เว้นในตรงว่าเอ่ออะไรอื่นอ่าแล้วแต่ผมเรียกอะไรอย่างอื่นด้วยบ้างก็ได้แล้วแต่เขาจะเลือกนะครับ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็เลือกว่าที่จะให้นายกเนี่ยลาออก
อืม
นะครับให้นายกลาออกคือปกติเราจะไม่ถามเราคือนี่เราจะไม่อ่านคำตอบให้
อ่าใช่ไหมคือคือ
นะครับเขาเขาจะบอกเขาจะบอกมาซึ่งเราจะ list คำตอบรอไว้ให้แล้ว
อ๋อจัดเข้าหมวดหมู่
เราเรา เราเรา list รอให้ก่อนเพื่อไม่ให้เสียเวลาเขาพูดอะไรมาเราก็ติ๊กให้ทีนี้ถ้าเขาพูดมานอกเหนือจากตรงนี้อ่าเราค่อยเขียนเพิ่มเติมนะครับแต่อย่างก็ตามตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะตอบว่าเป็นเรื่องของว่า
อ่า อ่า อืม
อยากให้นายกลาออก ซึ่งอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ จากนั้นก็มีกลุ่มหนึ่งไล่ๆกันตามๆมาก็ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าให้ยุบสภา
อืม
สองอันนี้รวมกันแล้วก็ประมาณ แปดสิบเอ็ดแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์
แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์
ซึ่งแปลว่ามันเรียกว่ายิ่งกว่าเอกฉันท์ที่
เออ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 
นะครับนะในขณะที่มีเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกให้นายกเนี่ยอยู่ต่อไปเถอะ
ปฏิบัติหน้าที่ต่ออืม
อ่านะครับทีนี้ไอ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถามว่า มาจากไหนซึ่งคะแนนพรรคเพื่อไทยเนี่ยจากการสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสล่าสุดเมื่อมิถุนาที่ผ่านมา ยี่สิบเก้า มิถุนาที่ออกผลไปคะแนนพรรคเพื่อไทยก็หล่นมากเลยจาก ยี่สิบแปด เหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อันเนี้ย ตอนมิถุนายนนี่เราสำรวจหลังคลิปเสียงหน่อยหนึ่ง
หลังคลิปเสียง วันถัดไปเลยครับ
อ่า
ซึ่งมันเป็นสเกจของผมอยู่แล้วที่ผมต้องเก็บวันที่ สิบเก้าเผอิญ
คลิปเสียงมาออกสิบแปด
เออมันเจ้ากรรมนายเวรยังไงสักคนไม่รู้ คลิปเสียงมันออกวันที่ สิบแปด พอดี
โอ้แต่วันเดียวนี่นะสมมุตินะในเชิงวิชาการวันเดียวแล้วมีผลกระแทกขนาดนี้แสดงว่ามันไปเร็วมาก
โอ้มันไปเร็วมากมันหล่นคือหล่นเรียกว่าเหมือนยืนอยู่ขอบหน้าผาแล้วโดนผลักลงมาเลยอ่ะ
อ๋อเออเออ
แต่โชคดีนะ ไม่ถึงชั้นล่าง อาจจะมีกิ่งไม้เกี่ยวให้หน่อย
เออ
คุณอิงเหลือคุณอิงเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ พรรคเพื่อไทยก็เหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ในวันที่สิบเก้ามิถุนายน
ถูกต้องครับเริ่มเก็บวันนั้นจนถึงวันที่
อืม
ยี่สิบห้าเพราะเรามีหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะ
ฮะ ครับทีนี้พอหลังมิถุนายนยี่สิบห้าอาจารย์มาเก็บรอบนี้เนี่ยรอบนี้คือเก็บวันที่สี่ถึงเจ็ดกรกฎาคม
ใช่ครับก็เว้นมาอาทิตย์หนึ่งเพราะเพราะอาทิตย์ถัดไปเป็นโพลเกี่ยวกับฮุนเซนเนาะ
ครับ
จากนั้นก็มาเป็นโพลอันนี้การเมืองไทยไปต่อแบบไหนเพราะตอนนี้
อืม
คนกำลัง แบบพูดกันเยอะเดี๋ยวลาออกเดี๋ยวอยู่ต่อไปเดี๋ยวยุบสภา บางแล้วมีข่าวลือบอกว่าเฮ้ยมีคนบางกลุ่มเรียกร้องรัฐประหาร ถามซะเลยหมดเรื่องหมดราวคุณจะเอาอะไร
อ๋อ
นะครับ
คือเราไม่ได้ไปชี้นำแต่ว่าในช่วงระยะเวลาสิบวันเอาตีซะว่ายี่สิบห้ามาถึงวันที่สี่กรกฎาคมเนี่ยสิบวันเนี้ยความสนใจของประชาชนยังไม่คลายลง
ครับ ใช่ยังไม่คลายลงแล้วก็มีความคิดกันที่หลากหลายเราก็เลยอยากรู้ว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยคิดยังไง อยากให้เมืองไทยเดินหน้าเพราะหลายคนบอกว่าเราถึงทางตัน ผมก็เลยถามว่าทางนั้นเดินหน้าแบบไหนล่ะ เราตันจริงหรือเปล่า ผลออกมาก็คือจริงๆเราก็ไม่ตันเท่าไหร่นะก็บอกนายกลาออกสิถ้าไม่ลาออกก็ยุบสภา
อืม
นะครับก็มีบางส่วนก็บอกให้นายกเป็นอยู่ต่อไปก็มี หนึ่งจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็บอกเรียกร้องรัฐประหารอันนี้ก็ประมาณจำนวนหนึ่ง
อืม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 
นะครับนะแล้วก็มีกลุ่มคนที่บอกว่ายังไงก็ได้จำนวนหนึ่งหรือบางคนบอกไม่สนใจทั้งสิ้นโลกนี้จะเกิดอะไรขึ้นฉันไม่สนไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นก็มี
อืมคือถ้าดูตามนี้นะคุณผู้ชมไอไอไอเปอร์เซ็นต์รวมกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยถามผลแต่ถ้าเกิดดูตามเนี้ย แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ บวกอีกสิบห้าเป็น เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขายังคงอยากให้การเมืองเดินต่อไปในระบบ
ใช่ครับ
ถูกไหมนายกลาออกนายกยุบสภาปฏิบัติหน้าที่ต่อถือว่ายังแก้ในระบบได้หมด
ถูกต้องครับ ครับผม อย่างใช่ถูกต้องครับก็คือก็คือเก้า
ถูกไหม
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ นะครับต้องการให้เป็นไปตามระบบ
อืม
มีเพียงแค่ประมาณ หนึ่งจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ขอเรียกร้องสิ่งที่นอกระบบเข้ามา ซึ่ง หนึ่งจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ทำนับจำประชากรผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนาะห้าสิบสองล้านคนเมื่อปีหกหกเนาะ นะครับผมก็เอาตีซะว่า หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าแสนถึงหนึ่งล้านคน
ก็ไม่น้อยแต่ก็ไม่เยอะ
ก็ไม่ ก็ไม่น้อยแต่ก็ไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะเอาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่เยอะนะครับ จากประชากรห้าสิบสองล้านคนหนึ่งล้านคนก็โอเคก็นิดเดียวอะนะครับนะอ่ะ
อ่า ฮะ ครับทีนี้โดยปกติผลโพลเนี่ยผมถามก่อน อาจารย์จะทำมาเยอะมากเลยนะเราก็จะเห็น มันจะไม่วิ่งทางเดียวอย่างนี้ <laughs> คือคือคืออันนี้เรียกว่าวิ่งทางเดียวไหม
อันนี้เรียกว่าเรียกว่าวิ่งเอางี้มันต้องมันต้องถามว่าทางเดียวยังไง ถ้าทางเดียวในมุมมองของการบอกว่าไม่เอาแล้วรัฐบาลนี้หรือนายกอุ๊งอิ๊งอันนี้ถือว่าทางเดียวกัน
อ่าและแต่วิธีการต่างกัน
คือต้องอาจจะต่างกันคือต้องการการเปลี่ยนแปลงในทันทีทันใด
อ่า
นะครับแต่ถ้าถามว่าไม่ใช่ทางเดียวกันหรอก็ไม่ใช่ทางเดียวกันเพราะกลุ่มหนึ่งก็บอกเอานายกลาออกถ้านายกลาออกแปลว่าอะไรแปลว่าไม่ต้องมีเลือกตั้งก็เพียงแค่หาใครมา
ยังไม่อยากให้ยุบสภา
เออก็หานายกคนใหม่มา
อยากให้รัฐบาลเดินหน้าต่ออ่าไม่ต้องเปลี่ยนขั้ว
เออ แล้วหา ไม่ต้องเปลี่ยนก็หานายกคนใหม่เข้ามาอ่ะ
อ่า อืม
หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่ายุบสภายุบสภาก็เป็นอีกมุมหนึ่งก็บอกว่ายุบเลยเลือกตั้งใหม่พอเลือกตั้งใหม่เนี่ย มันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ใครจะชนะการเลือกตั้งใครจะแพ้การเลือกตั้งใครจะได้เป็นนายกในอนาคตเราไม่รู้เลย งั้นก็เราไปอะไรครับไปวัดดวงเอาข้างหน้า ฉะนั้นถ้ามองในมุมนี้ในมุมของกิจกรรมสองอันสองอันนี้รวมถึงกิจกรรมทางด้านของ นายกไปต่ออันนี้เราถือว่าแตกต่างไปคนละมุมแต่ถ้าถามว่ามองในมุมของ รัฐบาลและตัวนายก ถือว่าไปในทางเดียวกันคือ คนไม่ไหวแล้ว
ประชาชนอาจจะรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแล้ว
อยากเปลี่ยนแล้ว
อยากเปลี่ยนแล้วถูกไหมฮะ
ครับผม
ทีนี้ สี่ถึงเจ็ด กรกฎาคมเนี่ยอย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมอาจารย์สุวิชาเนี่ยเก็บในช่วงของวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า หลังจากคลิปเสียงออกแล้วก็มาเก็บอีกทีคือสิบ
ครับ
สิบวันต่อมานี้อันนี้
อ่าเก็บอันนั้นครับผมก็จะมีโพลอื่นก่อนหน้านี้นะอันหนึ่งอ่าโอเคครับ
อ่า ตอนนั้นอ่ะมันคลิปเสียงระหว่างคุณแพทองธารกับฮุนเซน
ครับ
สมมุตินะสมมุติเมื่อวานนี้อ่าเมื่อวานซืนฮุนเซนออกมาทิ้งทิ้งบอมอีกแล้วที่บอกว่าเอ่อขออภัยนะครับที่เขาถอดความมาว่ามีการให้ข้อมูลลับเอาข้อมูลลับของรัฐบาลสมัยอภิสิทธิ์
อืม อ่าฮะอ่า อ่า
ไปบอกฮุนเซนเรื่อง
อ่า
งบถนนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยหรือมีอะไรประมาณอย่างเงี้ยถ้าสมมุติอาทิตย์นี้อาจารย์เก็บเก็บข้อมูลอีกเกิดเอาอันนี้เข้าไปนี่จะเป็นยังไง
เอางี้ เอาอันนี้เข้าไปนะ ไม่สามารถทำให้คะแนนขึ้นได้แต่ทำให้คะแนนลงหรือเปล่าผมไม่มั่นใจ แต่ว่าคะแนนคงไม่ขึ้นละ เพราะว่าผมยังเชื่อว่าคนที่เป็น เอฟ ซี แบบ ติ่งอะนึกภาพออกว่าติ่ง ติ่งเนี่ยคงยังไม่ไปเท่าไหร่ แต่ว่าไอ้คนที่เป็นกลางๆคนที่ยังแบบเอ็นไปเอ็นมาเนี่ยอาจจะค่อยๆไป
อาจจะค่อยๆไหลอีก
ค่อยๆไหลนะครับแต่ว่าแต่ว่าคนติ่งเนี่ยผมว่าประมาณ
ถูกไหม
สิบเปอร์เซ็นต์ ติ่งคงยังอยู่อะ
คือไอ้หัวภาพคงไม่มีละไอ้ไอ้หัวภาพแรกเนี่ยมันมันคือคนที่
คงไม่มีละ
อาจจะมาเลือกเพื่อไทยในในช่วงที่ผ่านมาอันนี้ไปละแต่คนที่เลือกทุกครั้งเลยยังอยู่
อ่าฮะ ยังอยู่
แต่ก็จะอาจจะถูกสอยออกไปอีกหน่อย
อ่าให้นึกให้นึกภาพอย่างนี้ เหมือนยืนอยู่ริมหน้าผา อยู่ดีๆมีคนผลักลงมา
อืม
แล้วมันก็หล่นมาอย่างรวดเร็ว
ฮะ
แต่ไม่ถึงชั้นล่าง
ฮะ
ติดกิ่งไม้ ระหว่างติดกิ่งไม้อยู่ดีๆเนี่ยมี นก มาเจาะกิ่งไม้ทำให้ไม้เนี่ย แบบงอลงอีก
โน้มลุยเออเออ
โน้มลงอีกอ่าโน้มลงอีกนึกภาพออกนะอ่า
เออ
โน้มลงอีกปั๊บเนี่ยแต่ยังไม่ถึงกับหัก
อ่า
เพราะยังไม่ลงไปข้างล่างแต่ว่าโน้มอยู่ในระดับที่เรียกว่า
ฮะฮะ
หายใจเหนื่อยอ่ะ
หายใจไม่ทั่วท้อง
เออประมาณนั้นน่ะ
จะยืนเต็มเท้าก็ยืนไม่ได้
<laughs> อ่า
เหมือนนักมวยเวลาแก้ผ้าขึ้นตาชั่งอะนะอ่าจะเหยียบเต็มก็ไม่ได้กล้า
อ่า นะครับอ่า ก็ไม่มั่นใจว่าจะร่วงเมื่อไหร่นะครับเพราะนกยี่ห้อนี้เจาะทุกวัน
เออทีนี้อาจารย์ครับประเด็นคือมันต้องแยกกันละอันนี้เราก็ต้องยุติธรรมกับทุกฝ่ายฮุนเซนเนี่ยเขาสามารถพูดอะไรก็ได้ถูกไหมแม้กระทั่งคลิปเสียงคุณแพทองธารอาจจะหลงเหลี่ยมเรื่องแม่ทัพภาคสองเป็นคนละพวกอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ฮุนเซนนี่จี้เรื่อง สถาบันอีกแล้วนะเมื่อวานเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย
อืม
ที่อาจารย์ทำโพลมาเนี่ยมีคนคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม
ยังไม่มีเรายังไม่ถามเรื่องเราไม่ถามเรื่องสถาบันปกติเราเราเรานิรพลเราจะไม่ถามเรื่องสถาบันใดๆทั้งสิ้นแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่คุณเซนพูดออกมาเนี่ยนะ
อืม
มันก็เป็นการตอกย้ำให้อันที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นโจทย์หรือไม่เอาพรรคเพื่อไทยแล้วคุณทักษิณนะแน่นอนจะไม่วันกระโดดเข้าไปแน่นอน จะไม่มีวันกระโดดเข้าไปกลับไปเปลี่ยนใจไปเลือกแน่นอน
อืม
ส่วนคนคนที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี จริงๆเนี่ยอาจจะเริ่มเก็บข้อมูลบ้าง นะครับแต่อาจจะยังไม่เปลี่ยนใจแต่คนที่อยู่ตรงกลางๆเนี่ยที่เคยเป็นแฟนคลับขยับบ้างเข้าบ้างออกบ้างเข้าบ้างออกบ้าง เขาจะเริ่มมีข้อมูลมากขึ้นจนเกิดรู้สึกว่าเอ๊ะ เขาควรถอยมาไกลๆเลยดีหรือเปล่า เพราะอย่าลืมว่า
ถอยออกมาไกลๆเลย
เพราะอย่าลืมว่าคะแนนนะคุณต้น มันหล่นมามันหล่นจากยี่สิบแปดเหลือสิบเอ็ดนะ ยี่
สองเท่าครึ่ง
สิบแปดเหลือสิบเอ็ดเนี่ยมันหล่นแบบหล่นเรียกว่าหล่นฮวบเลยเอางี้กันหล่นมาสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจากสามสิบเหลือเก้าอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้เยอะ
อันนี้อันนี้หล่นมาอื้อเลยอ่ะนะครับนะสามสิบเหลือเก้าหล่นมายี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม อืม
คือ คือมันหล่นในข้ามคืนเดียวเลยที่การหล่นในข้ามคืนเดียวคือต้องเข้าใจอย่างนี้ว่า คะแนนคนเราเนี่ยนะคะแนนพรรคทางการเมืองเนี่ยนะ การจะเพิ่มขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะค่อยๆไต่ระดับขึ้น
ต้องเห็นงานต้องเห็นมีผลงานอ่า
อ่าแล้วค่อยๆปีนไปอย่างช้าๆหรือหรือถ้าปีนเร็วก็ต้องแบบว่าใช้เวลาสักนิดหนึ่งเพื่อมันเร็วจริงเร็วแต่ก็ไม่เร็วไม่ถึงแบบขีดสุด เช่นโอเคเอาอย่างตอนพรรคประชาชนเนี่ยตอนเป็นก้าวไกลอ่ะ เขาบอกมี
พิธาอ่าพูดง่าย
มีเราไม่มีลุงเนี่ยมันก็ขึ้นทันทีเลยแต่มันก็ไม่ได้ขึ้นแบบพุ่งปวดเป็นจรวดแต่มันก็เริ่มแบบไต่ไว้เร็วขึ้นไต่เร็วขึ้นนะครับนะ
อ่าอ่า
แต่เวลาลงเนี่ยมันลงเร็ว พอเกิดคลิปหล่นฮวบเลย
คือเวลารักอ่ะจะค่อยๆรัก
อ่า
เวลาเกลียดอ่ะถีบทิ้งเลยอะไรอย่างนี้อ่าใช่ไหมอ่า
ถีบทิ้งเลยหล่นฮวบเลย หล่นฮวบเลยอย่างเงี้ยฉะนั้นถามว่าพรรคเพื่อไทยขณะนี้ถ้าผมทำเก็บข้อมูลณวันนี้สมมติผมเก็บข้อมูลวันนี้ ผมเชื่อว่า ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น อาจจะอยู่แกว่งๆเท่าเดิมล่อแร่ล่อแร่เหมือนเดิมแต่ยังไม่ขึ้นเพราะยังไม่มีประเด็นหรือปัจจัยอะไรให้ขึ้น แล้วยิ่งเนี่ยกัมพูชาเนี่ยอย่างข่าวเมื่อกี้
กวนทุกวัน
เออกวนทุกวันแล้วเราก็นั่งนิ่งๆไม่ทำอะไร นะครับเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยผมถามว่าแล้วอย่างเงี้ย จะเอาคะแนนที่ไหนอ่ะ
อ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอาจารย์เออดีแล้วอาจารย์สมมุตินะเราเห็นภาพแบบนี้เลยเนี่ยทหารไทยกับกัมพูชาเนี่ยแล้วมันมีผู้หญิงเขมรมาตะโกนเงี้ย
อืมอืม
ดีที่สุดรัฐบาลต้องแข็งกร้าวเลยไหมตั้งแต่ตั้งแต่วินาทีนี้เลยเฮ้ยเราจะไม่ยอมแต่ถ้าประเภทแบบเคลียร์ได้อะไรอย่างงี้ไม่เอาแล้ว
พรุ่งนี้ต้องปิดปราสาทแล้วห้ามคนขึ้น
จะมา ไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องปิดเลยต้องปิดเพราะถือว่าเป็นเป็นพื้นที่ล่อแหลมต่อการเอ่อเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาท หรือล่อแหลมต่อความขัดแย้ง
อ่า
พรุ่งนี้ต้องปิดปราสาท แล้วดีไม่ดีผมว่าเป็นทั้งหมดเลยทั้งสามปราสาท
อ่า ฮะนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นมุมมองของนักวิชาการที่อยู่กับอารมณ์ของคนเวลาที่ไปทำแบบสอบถามมาโดยตลอดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพักตรงนี้สักครู่แล้วเดี๋ยวเรากลับมาจริงๆมันมีตัวเลขอีกตัวนึงที่น่าสนใจมากเดี๋ยวกลับมาครับ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราอะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ